นี่ครับ วันนี้ได้ไรบ้างครับ กุ้ง กุ้ง กุ้งวะ กุ้งขาวเลยครับ ได้กี่ตัวเลย กินไหนหายเลยครับ เนี่ยที่หมู่ที่ 6 ครับ ทุ่งปลัง ทุ่งปลังครับ สิชล นครศรีธรรมราช เลยได้กี่ตัว เอาขึ้นมาเลยที่ ได้มากไหม เอา มือเซียนครับ
หลายตัว แต่บัดข้างบน
อ๋อ ไปบัดข้างบนจังหวะ
บัดใส่คุก
อ๋อ บัดใส่คุกเลย บัดจังหวะ แลที่มีไหม แลที่มีไหม
สบาย สบาย นี่เรานี่เอง
ได้กี่ตัวแลที่
เอา นี่
ฮะ
กุ้งเพ
โอ้ กุ้งเพวะ
กุ้งเพ กุ้งเพ
นั่น นั่น
กุ้งสด
สดดิ้งๆ มาเลย
นี่เลย
เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เด้ เด้ครับ นี่สิชลบ้านเรานะครับ ของสดๆ ปะเนี่ย สั่งมาได้เลย ได้กี่ตัวที กี่ตัว กี่ตัว ไม่ใช่เท่าแต่กุ้ง โอ้ย ปูปลาได้เพแถวเนี้ย แบบว่ากันลูกกุ้งครับ ไหนกุ้งแล้วครับ ได้ลูกกุ้งอยู่ ปลาตะติด ติดเพ
อย่างนี้ลูกกุ้งสดๆ นะ กินสดๆ เลย
สดๆ กันเลยครับ เดี๋ยวทำอะไรนะ ก็ทำอะไร ก็อยากกุ้งอะไร กุ้งปลา กุ้งปลา กุ้งเต้นวะ ได้ทำกุ้งเต้นเลย เน้นวะ
กุ้งเต้น
นี่ เนี่ย หลายตัวเห็นไหม นั่น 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 นี่ นี่ สดสดดิ้งดิ้งมาเลย นั่น นั่น นั่นแหละนะ ขอทิ้งได้หลายตัว นี่ นั่น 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 นั่น
นี่อย่างน้อยนะ นี่อย่างน้อย
นี่ นั่น นั่น เด้ตา นั่น นั่น เห็นไหมนี่ กินในไอ้นี่ ขอตีเดียวนี่ ก็นี่กิน นั่น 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 เห็นไหม สดดิ้งดิ้งเลย ทำน้ำจิ้มสดๆ เลย กุ้งสดๆ เดี๋ยวลองแลแล้ว จิ้มน้ำจิ้มแล ดิ้นดิ้นสดๆ เลย เดี๋ยวกินลองแล จริงไหม ลองแล เดี๋ยวลองแลครับ มาแล้ว ไม่ลองไม่รู้แล้วก็ถอดให้สดๆ เลยนี่ นี่มาถ่ายทำเฟซโดยเฉพาะเลยมา กุ้งเต้น นี่ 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 เห็นไหมนี่ ถึงน้ำจิ้มก็ทำมาได้ เห็นไหมครับ
นี่กุ้งเต้น
นี่บ้านเราชัดเจนเลย เห็นไหมเนี่ยก็อยากสดๆ เลย เดี๋ยวกินเองนะครับ เขาว่ากินกุ้งตัวเท่าไหร่นะ ได้ทีหนึ่ง กินสองตัวได้สองที ไอ้ยะ ชิบหายแล้วมึงวันนี้ ลองแล้วครับ มาลูกออกมาเลย
ต้องลอง ต้องลอง
ได้ เติ้นว่าจริงไหม คนอยู่ใจนี่ นี่ฮอกเราแล้วไม่ เอาลองเล่ ลองเล่ ลองเล่กันนะ ลองแล้วเราทำดู เต้นจริงเลย สดดิกๆ เลย ทอดซึ่งก็ทำน้ำจิ้มตรงนี้เลยครับ นั่น นั่นยังเต้นอยู่เลย เห็นไหมครับ นี่ครับ เต้น น้ำจิ้ม เต้นน้ำมาน้ำจิ้มเลย เห็นนะ เพื่อนว่าบอกเลยเด้ ต้องหัดว่า ต้องหัดกิน ถ้ามาแล้วไม่กินไม่ถึงว่าต้องเลยแล้วเลยครับ เราทำเรือ คนใต้ทำนี่ เดี๋ยวไม่เชื่อแล้วกันนั้น ก็ลองเลยว่าหรอยไม่หรอย
เอา
แต่เขาแหลงจริงนะ
สุดยอด
สุดยอด